สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีตอนสายๆนะครับมื้อนี้บ่าวบาทว่าสิมา เฮ็ดความสะอาดบ้านสวนอยู่หน้าครับผม นี่ก็หญ้าขึ้นหลายแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวบาทสิ ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเมืองครับช่วงหญ้ามันหลายๆนี่ครับ หลังจาก ก่อนทำแล้วก็หลังทำนะครับ นี่ก็หญ้าขึ้นหลายแห้งพี่น้องเอ้ย ข้างล่างก็เป็นเขา เพราะว่ามันเริ่มรกครับเดี๋ยว ฮอดฤดูการเก็บเกี่ยวบ่ว่าก็ต้องไปกับรถเกี่ยวครับผมสิบ่ได้บ่มีเวลามาทำ ก็เลยถือเอามื้อนี้เลยครับเฮ็ดความสะอาด ให้มันเป็นให้มัน เกลี้ยงเลยครับมื้อนี้ ถ้ารุ่นทำเมืองไปกับบ่าวบาทครับสิออกมา ดูดีแล้วก็สะอาดหูสะอาดตาส่ำใดพี่น้อง เดี๋ยวได้ เจอบ่าวบาทตัดแปลนหมดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนี่ ทั้งน้ำทั้งหญ้าเนี่ยครับนี่ก็ตัดแล้วก็สิได้เผาขยะถิ่มครับบ่ได้เผามาดนล่ะ บรรยากาศก็เริ่มเย็นครับอยู่ไฮ่อยู่นา แล้วก็สาวน้อยเพิ่นก็ทำความสะอาดข้างในอยู่ครับ ลูก ลูกโชคดีเพิ่นนั่นยองอย่างเดียวเลย อันนี้ก็สิเป็นหน้าหัวเด้อครับนี่ บ่าวบาทก็ว่าสิมาไล่ ตัด ให้มันแล้วให้หมดคือกันแหละครับนี่ หญ้ามันหลายโพดพี่น้อง อย่างขี้ลายถ้าตัดออกแล้วมันก็สิหนาอยู่หนา เมืองกว่าเก่าครับก็สิได้แป้นขึ้น เขาก็ออกห่วงก็ใกล้สิได้เก็บเกี่ยวล่ะ สิไล่ตัดหมดพี่น้อง บรรยากาศหน้าสาวน้อยดีนะครับ เป็นมาสร้างบ้านสวนไว้เด้อครับน่าอยู่ แห่งแต่ช่วงปีใหม่นี่หนาวๆนี่บรรยากาศน่านั่งไอ้ นั่งอิหยังเขาเอิ่นนั่งแบบ พบปะสังสรรค์พูดคุยกันครับ
มาพี่น้อง ทำความสะอาดบ้านสวนเด้อค่ะ เอาบาดก็กำลังล้างโอ่งตัดหญ้าตัดหยังเสร็จ ก็ล้างโอ่งเพราะว่าบ่ค่อยได้อยู่หน้ากัน เขาตะโคกตะปา ทำความสะอาดสวน เพื่อเพื่อนๆได้มา สวนาสวัส คุยกันอยู่พะนา
ช่วงนี้เฮ็ดเริ่มว่ายแน่ละพี่น้อง
เขาป่าก็บ่มีเห็ดล่ะ
แต่สีเริ่มมา เบาบางก็เป็นไรคนหลุมไว้หลายหลุมนะพี่น้อง แรกๆว่าสิ่งที่ผมไป หลูบไว้ครับ
มื้อเช้าได้ปลาจักโต
มื้อเช้ากับหมานอยู่มื้อเช้าเนี่ยปลาดุกหกโตครับพี่ตะโตงาม
คนไว้สามหลุมบ่หมานมาหมานหลุมใหม่เด้อพี่น้อง
มาหมาหลุมอยู่หม่องเถียงนี่พี่น้องเอ้ย
เถียงนา
เห็นปลาบ่อนหลายกันเลยลงไป
ปีหมอกปีใหม่กะมาเล่นอยู่ทงไฮ่ทงนานี่แหละพี่น้องมันบ่เสียงดัง นั่งเล่นนั่งคุยกับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ
นี่ก็ตัดหญ้าตัดหยังไว้แป้นเออเติร์ดเลยพี่น้องบรรยากาศดีแฮะ
อืมพาเพิ่นเบิ่งก่อน งานเบาบาดเขาเจ้า
พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับ
ตัดหญ้า ตอนนั้นก็ปลูกดอกไม้ดอกไรไว้หลายอยู่เด้อจ้ะ
สิดากระดกขนาดเด้อ
เฮ็ดความสะอาดตัดแต่งต้นไม้ เพราะว่าช่วงบ่าวบาดกับสาวน้อยบ่อยู่มันรกแฮงไหมพี่น้อง มันบ่มีคนอยู่แล้วก็แบบ สีดาโหดกดกอันนี้กินไป กินไปหลายเทื่อแล้วเด้อค่ะ ดกแห้ง เก็บฝากผู้นั้นผู้นี้ กินเจ้าของแน่ แต่ก็ยังดกอยู่คือเก่า มันอยู่ต้นเดียวนี่แหละแต่ว่าดกกินกับบ่หมด โอ้เถื่อ
กล้วยก็มี
บ้านสวนก็เฮ็ดไว้อยู่ไว้เซา ว่าสาวน้อยมักแบบธรรมชาติ นี่บ่าวบาสก็ตัดเฮ็ดความสะอาดหมดแล้วเมื่อวาน ขี้ดื้ออันนี้แสบ ไปทุกช็อต คือเพิ่นเจออยากมาเที่ยวเพิ่นเจอว่าสิแวะมาเที่ยวแต่บ่รู้สิมามื้อใด
มารีวิวหลังจากที่บ่าวบาสได้ตัดหญ้าแล้วเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนแรกหกแห้งครับพี่น้อง อันนี้ก็ตัดแล้วครับบริเวณโดยรอบ บ้านสวนเฮาครับบรรยากาศกำลังดีเลยครับ เดี๋ยวบ่าวบาสพาท้ายเมืองครับ หลังจากที่เฮ็ดความสะอาดแล้วเป็นจั่งใดหนาเมืองหนาอยู่เก่าบ่ครับ ตัดโดยรอบโดยรวมแปลนเออเติดเลยพี่น้องเอ้ย แปลนขึ้นก็เก่าแห้งครับพี่น้อง สะอาดสะอาด มองเห็นแล้วก็น่าอยู่น่าอาศัยครับ สะอาดหูสะอาดตาครับ ถ้าเวียดช่วงนี้ก็บ่ได้ครับพี่น้อง นึกว่าบ่าวบาทไปนำรถเกี่ยวกับบ่ค่อยมีเวลาครับ บรรยากาศ นะ บรรยากาศบ้านสวน แห่งแต่สวงคำแห่งแต่บรรยากาศดีเด้อพี่น้องอันนี้ก็แดดแห้งอยู่ครับ มารีวิวหลังจากตัดหญ้าแล้วให้พี่น้องในเมืองครับ อันนี้เป็น โซน ลานกว้างของ บ้านสวนครับ นี่ก็เป็นขยะไว้เผาขยะครับจุดนี้ ในอนาคตข้างหน้าก็สิได้ย้ายหรือบ่ก็ เฮ็ดบ่อนใหม่ครับไปทับเผา บรรยากาศร่มรื่นมองไปข้างล่างก็จะเป็นทุ่งนาของสาวหน่อยบ้าวบ้านนี่นะครับ พ่อแม่พี่น้อง อากาศดีเลยครับ สะอาดหูสะอาดตาขึ้นแห้งกว่าเก่า สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องในเมืองซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ขอบคุณที่เขามารับชมคลิปขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้อีสานสายเลาะชาแนลนะครับ เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบาสสาวน้อยได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม